มีอะไรครับ
มีอะไรเปล่าครับ
สวัสดีครับ
ที่รับแจ้งความไหมครับเมื่อวาน
เฮ้ยตำรวจขอหาหน่อยได้บ้างครับ
เจอแล้วเหรอ
ไม่ครับผมจะขอ คือผมจะขอ กำลังจาก JK ครับว่าขึ้นฮอไปด้วยได้ไหมช่วยตามหาได้ไหมครับ พอดีว่าคนไม่พอจริงๆ
อ๋อได้ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวผมจะจัดฮอให้แล้วก็ขึ้นไปด้วยกันแล้วเพราะว่าแท็กได้นะครับ น่าจะแท็กเป็นกันอยู่มั้งครับ ใช่ไหม
ได้เลยครับได้
เดี๋ยวรอคนนั้น ลุกไปเลยครับ
นี่ตั้งใจทำงานไม่มี limit ชีวิตนอนน้อยครับ
อันนี้แรงป่ะ
แรงครับพี่แรงครับ
คือแผนตอนนี้ครับที่ได้ประชุมมาก็คือว่า จะไล่กวาดตั้งแต่ เลเวลล่างไปขึ้นมาจนถึงเมืองบนครับ
ครับ
เราจะเอาจนกว่าจะเจอครับ
ได้ครับขอบคุณตำรวจมากครับเฮ้ยวันนี้ขอกำลังให้ตำรวจหน่อยเดตำรวจต้องการคนไอ้บ๊อบไปกับตำรวจก็ได้ไอ้กั้ว หรือว่าตำรวจอยากได้กี่คนครับ
ยิ่งเยอะยิ่งดีครับ
มีประมาณ40อะครับ
ใช่ผมเอาขึ้นฮอเอาขึ้นฮอ
เอาขึ้นฮอแล้วก็ลาดตระเวนด้านล่างด้วยครับ
โอเคงั้นๆโอเคเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ทำงานกับตำรวจหน่อย
จะไล่ด้านล่างขึ้นไปเรื่อย
ตำรวจอยากได้ใคร
ทำอะไร
ตามหายตีไง
โอเค
อ๋อทำเหมือนที่พี่พาไปเมื่อวานใช่ไหม ใช่ป่ะเอ็นยู
ๆอะไรนะครับ
ทำเหมือนเมื่อวานมาที่พี่ไปอ่ะ
นี้เราจะไล่ตั้งแต่ด้านล่างลงขึ้นมาเราแบ่งเป็นโซนๆไป เราจะกวาดตั้งแต่ในเมืองออกนอกเมือง
หน้ากระดานเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหน้ากระดานเลย
คือ ฮอลำละ4 คนครับมันแท็กได้4
โอเคเห็นด้วยครับ
เมื่อวานพี่ก็ไปมาแล้วรอบหนึ่ง
เฮ้ยพี่อย่าพูดถึงเมื่อวาน ผมเขิน
เท่าไหร่วะ
30พี่30
ฝากด้วยครับคุณตำรวจขอบคุณมากครับที่ช่วยเหลือกัน
ต้อง หลังรีครับลุงหลังรีได้ไหม
ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาครับขอบคุณตำรวจมากครับผม
โอเคเดี๋ยวหลังรีผมจะ
แสดงว่าเราไม่มีความแค้นต่อกันเนาะแม้กระทั่งผมลำบากคุณก็ยังมาช่วยพวกผม
ไม่มีครับไม่มี
หรือความแค้นอะไรก็หายกันนะครับ
เดี๋ยวหลังรีผมจะเอาฮอมาจอดรอที่หน้านี้เลยนะครับได้ไหม
ได้ครับรับทราบ
ได้ครับ
ครับผมเดี๋ยวผมเรียกหน่วยผมมาด้วย
โอเคครับมากครับ
ครับผมไปเจอกันครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
พี่เปานี่เลยเด็
ว่า
ตอนเนี้ย พี่ยังไม่มีหน้าที่ใช่ไหม
ครับ
ผมอยากมอบหน้าที่นี้ให้พี่ คือก็ถือว่าพี่อะโตสุดในแก๊งนะ ก็คือตอนเนี้ยหลายๆคนอะโดน JK กลืนกินไปแล้ว
ครับ
อย่างพี่โนนี่ก็คือโดนกลืนกินไปหมดแล้วเหลือแต่พี่ที่ยังไม่โดนกลืนกิน เวลาใครหัวร้อนหรือว่าอะไรผมอยากให้พี่ช่วยเบรกหน่อยครับ รวมถึงตัวผมด้วย ทำได้ปะ
ได้ครับคือต้องเป็นตัวเย็นใช่ปะ
ใช่พี่ต้องคือตัวเย็นครับ
ตัวห้ามใช่ปะ
ใช่ครับคือตัวห้ามครับ
โอเคแล้วถ้าน้องๆบอกพี่เปาพี่ต้องเอาพี่จังหวะเนี้ยพี่ต้องพูดว่าอะไร
ก็แล้วแต่พี่เลยครับ ผมจะไม่เปลี่ยนตัวตนพี่พี่คือตัวตนเดิมอะแต่แค่แบบพี่น่าจะแก่ที่สุดในแก๊งละ ก็เลยรบกวนพี่หน่อย เพราะว่าตอนเนี้ยที่พี่ยังแบบยังผมอะยังมองว่าพี่อะดูเก่งๆอยู่
อ่าฮะ
เพราะว่าพี่ยังไม่รู้จักกับทุกคนไง
อ่าฮะ
ก็เลยอยากให้พี่เนี่ยดู แต่ละคนว่านิสัยเป็นยังไงอะ
ได้ครับ ก็พอเข้าใจอยู่ครับ พอรู้อยู่ครับ
ได้รบกวนพี่ด้วย
ได้ครับ
ครับผม
คอยห้ามใช่ปะคอยเบรกใช่ปะ
ไฟเท่ากับน้ำไม่ใช่ไฟเท่ากับไฟ
ไฟแล้วกับน้ำมันหรือเปล่า
ไม่ใช่ไฟเท่ากับน้ำมันไฟเท่ากับน้ำ
โอเค
พี่คือถังดับเพลิง
ได้ โอเค
มันจะแรงยิ่งกว่าน้ำ
ให้ผมเป็นตัวดับนะ
ใช่พี่คือตัวดับครับ
แล้วถ้าผมโดนหนักจริงแล้วผมทนไม่ไหวทำไงอ่ะ
ก็แล้วแต่พี่เลยครับ
โอเคครับ
บางทีบวกคือบวกเท่ากับบวก
ได้ครับ ได้ครับ
รู้ไหมเวลาเราแก้เผ็ดเราก็ต้องกินเผ็ดเข้าไป
ได้ครับ
โอเคครับ
แล้วตกลงจะให้ผมบวกหรือให้ผมห้าม
แล้วแต่พี่เลยครับ
โอเค แล้วแต่ผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้ครับ
เสื้อเหรอเสื้อใกล้เสร็จแล้วครับ เหลือไม่นานก็เสร็จแล้วนะครับมีน้องส่งรูปมาให้ดูแล้วไอ้บอลทำขี้อะไรเนี่ย
แจ็คเขาจะฆ่าผมอ่ะลุงพี่แจ็คเขาจะฆ่าผม
มึงก็ปล่อยมันฆ่าสิ
เขาจะฆ่าผมอ่ะ
ไอ้บอลทำเหี้ยอะไรอ่ะไอ้บอลสู้ไม่ไหวหรอกน้อง อย่าฝืนเลยน้องบอลบอล
ไอ้กูอะ
บอล
ครับลองรถให้หน่อยได้ไหม
คนให้ด้วยไอ้ขยะ
ไอ้ไวเรเบลมาเหี้ยกล่องกูหมดแล้ว
อย่าไปแกล้งมันดิเหี้ย
ไอจูเหรอ
ลุงครับลองรถให้หน่อยครับ
ทำไมอ่ะ
อยากรู้ว่ามันดีไหมคันเนี้ยผมจูนดีไหม
ไอ้บอลมาลองรถดิ
เดี๋ยวมึงสวนนะเฮียบอลเดี๋ยวมึงสวนกูนะ
โทษครับพี่ผมอยากลองฝีมือเฉยผมเคยแพ้พี่ดิ
อันนี้คน คนลองรถประจำกูละตอนนี้
โอเคลุงงั้นกำชัวร์
เดี๋ยวผมเอง
ขึ้นดิ
ผมทดสอบให้
พูดความจริง ห้ามโกหก
ได้ครับลุงไม่ปั่นได้ครับขึ้นมาครับขึ้นมาครับขึ้นได้นะทดสอบสี่คนนี่รถอะไรอ่ะลุงรถประมูลอ่ะลุง
ใช่ออดี้
เฮ้ยเฮ้ยดีลุงดีดีดีคันนี้ดี feel ขับเหมือนแบบ
อันนี้บริษัทที่กูเปิดไกลตีเลยนะมึงต้องพูดเป็นตรงเดี๋ยวกูเอาเข้ามาร่วมงานด้วย
พวก นะครับคือ feel ขับคันเนี้ย feel นุ่มเหมือนขับโตโยต้าแคมรี่เลยเหมือนขับพวกโตโยต้าแคมรี่เท่าที่ผมขับนะเสียงเครื่องอย่างเงี้ยเครื่อง2J 2J 650 ซีซีสี่สูบเรียงเสียงหวาน
เป็นมอไซค์ควาย
เอาแล้วลง6,500 ซีซีครับใช่
6,000แรงม้า
เสียงหวาน
มึงก็ต้องบอก
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยรถคันนี้ถ้าจูนออกมาน่าจะดีอ่ะเลี้ยวดี เท่าที่ผมดูวงเลี้ยว standard น่าเป็น55ครับวงเลี้ยวคันนี้ แรงเบรกเออแอะแอะแอะ ลุงครับ ลุง
อะไร
ผมค้างอ่ะผมค้างแบบค้างไปเลยอ่ะ เฮ้ยผมกลับมาแล้ว
คอมใหม่เหี้ยเฮ้ยไปลงกระดาษหน่อยดิกูมีเรื่องที่จะคุยกับไอ้เหี้ยเต๋อ
โอ้โหโคตรค้างอ่ะ อันนี้เอามาจากไหนเนี่ยพี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
ประมูล
ฟิวขับเหมือนR32เลยครับเหมือนโดนหลอกแล้ว
แกงไอ้เต๋อแกงไอ้เต๋ออยู่นี่แกงไอ้เต๋อ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่นี่ลุง มันไม่ใช่นะลุง ลุงไม่ใช่นี่
ไม่ใช่เหรอ
นี่แก๊งอะไรอ่ะโหลครับนี่แก๊งอะไรครับเนี่ย
ไอ้บอลขึ้นรถสิไอ้เหี้ย ขึ้นรถ อะไรนะ ปวดฟัน
ไปพี่ไป
ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวผมบอกนะ
ได้
ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวผมบอกนะผมถอน ฟันคุดมาสองซีกเอ้ยฟันเขาเรียกฟันฟันคุดสองซีก ซ้ายล่าง กับบนซ้าย ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวบอกนะฮะรู้สึกเริ่มปวดละผมพอดีผมกินยาแก้ปวดขั้นแรงไปครับก็เลยยังไหวอยู่แต่อีกประมาณแป๊บหนึ่งถ้ายังปวดอยู่แต่จะกินยาเพิ่ม แต่วันจันทร์อะผมหยุดเพราะว่าวันนี้ที่ผมไปผ่าเพราะว่าวันจันทร์อะผมหยุดอยู่แล้วผมก็เลยแบบว่าสมมติถ้าผมผ่าวันจันทร์อะวันอังคารผมอาจจะไม่ไหวอะไรประมาณนี้ผมก็เลยแบบถ้าวันหนึ่งอะเราอาจจะไหวอะไรประมาณนี้ ก็เลยมาครับวันจันทร์ผมไม่อยู่นะบอกไว้ก่อน มันเจ็บกินข้าวยังกินไม่ค่อยได้เลยครับกินข้าวผมยังกินไม่ไหวเลย แต่เมียผมไปผ่าเมื่อวานอะวันนี้รอส้มตำไปแล้วอะ น่าจะไม่ค่อยอะไรร้ายแรงอะไรเท่าไหร่
เฮ้ย
อุ้ยนี่ไงมาแล้ว อุ้ย
ขออาหารหน่อยดิมีอาหารปะ
ผมไม่มีครับลุง ขอแกงเขาเลยลุง
ไม่ หน้าเราเนี่ย
สรุปคือดีใช่ไหมลุง
ขออาหารหน่อยไอ้แจ๊คมีอาหารปะ
เอ็กยืมรถหน่อยดิเอ็ก
คือดีจริงคือ
รถชักด้วยเหรอไม่เอา
เอ้ย
รถ
ผมมีแต่กาแฟ
ชักขอยืมรถหน่อยดิ
ใครไม่หาเราให้ลุงหน่อยดิ
120
พี่เปาพี่เอ็กอะเคยแล้ว
1 2
อยากลองขับรถชักอะชักขอลองขับรถหน่อยดิชัก
ที่หมดแล้ว หมดแล้วหมดเลย
อันนี้ลุงเรียกมันมาแล้วครับ
กูไปซื้อกระสุน
ดูสภาพเฮียเต๋อดิ ดูผมจำมันไม่ได้เลยมันคนไหนเนี่ย
คนไหนวะ
ลุงเดาผมไหม
จำไม่ได้
เดี๋ยวกูยืนชี้ให้ น่าจะไอ้เหี้ยนี้
ว่าไม่ใช่อ่ะเจรู้ด้วยคนไหนอ่ะ
ว่าไม่ใช่
ผมว่ามันเยอะเนี่ยผมว่ามันคุยคนหน้าเนี่ยแหละเนี่ยไอ้เฮียผมเนี่ยนั่นแหละ
ครับ
ดูมันเปลี่ยนการแต่งตัวเพื่อหนีเราลุง
ได้ข่าวว่ามึงรุมสกอตเหรอเอ้ยมึงรุมแก๊งอะไรวะแจ็ค
ลุมเดอะริปเปอร์
เดอะริปเปอร์
เดี๋ยวผมให้น้องมาพูดดีกว่าครับ เดี๋ยวลุงจะหาว่าผมเข้าข้าง
มึงพูด
ไอฮาชิ
ครับ
ไม่กูให้มึงพูดไม่ใช่เหรอ
อ่ะครับ ขอพูดนะครับ คือวันนั้นนะครับ ผมเพิ่งมาครับ และทีเนี้ยมันเป็นตอนเย็นครับผม แป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ มันไม่เห่าแล้วครับอ้าว
มึงอธิบายกูด้วยแล้วกัน
ได้ได้ฮะอะไรนะลุงเมื่อกี้พูดอะไรนะ
เผื่อมันพูดกับกูไม่รู้เรื่องมึงก็ได้
แป๊บนึงนะครับ
อธิบายให้กูแปลภาษาไทยเป็นไทยหน่อย
เดี๋ยวนี้มึงเปลี่ยนภาษาคุยกับพวกกูแล้วไง
เออ
มึงเห็นพวกกูเป็นตัวอะไรวะเต๋ย
ไม่ใช่พี่มันอยู่ข้างบ้านพี่แล้วมันเห่าไม่หยุดเลยเนี่ย แล้วผมจะทำยังไงอ่ะ ครับ
มันก็สื่อ
คือตอนนั้นครับ ผมเพิ่งตมเข้ามาครับ ตอนเย็นๆนะครับ แล้วทีเนี้ยน้องผมอะครับ คนที่มันมีปัญหากับฝั่งนู้นนะครับ มันโดนยิงนะครับ เพราะว่าตอนนั้นไอฮาชิขึ้นมา ตอนนั้นมันเพิ่งเข้ามาได้ครับ แล้วทีเนี้ยมันไม่มีบัตรครับ ผมก็เลยให้มันแบบว่าใครมาถามก็ให้มันโชว์บัตรประชาชนไปครับ แล้วทีเนี้ยเหมือนว่าฝั่งนั้นนะครับเขามาเช็คใช่ไหมครับ แล้วน้องผมมันก็โชว์บัตรประชาชนนะครับ แล้วมันถามว่ามีแก๊งไหมน้องผมบอกว่ามีครับ แต่ว่ามันไม่มีบัตรไงครับ มันก็เลยโชว์บัตรประชาชนไปครับ และทีเนี้ยคือเขาอะครับ ยิงก่อนนะครับ ยิงก่อนที่ว่าเขาจะถามน้องอะครับ ประมาณแบบว่าเขายิงก่อนใช่ไหมฮาชิ
ใช่ใช่ครับพี่
ใช่ครับเขายิงก่อนครับเขายิงก่อนแล้วก็ทีเนี้ยผมก็ไปถามว่าทำไมต้องมายิงน้องผมด้วยใช่ไหมทั้งที่เขาก็ไม่ได้แบบมีปัญหาด้วยครับ
เขาบอกว่าหน้าผมคล้ายตา SC ครับผมคล้ายแบบคนของใน SC
ครับ แล้วผมเพิ่งตื่นด้วยครับ ตอนนั้นผมก็สลืมสลือไปที่คอกหมูใช่ไหมครับ ตรงเสาร์อาทิตย์นะครับ ผมก็ไปถามมันมีอะไรวะแล้วผมก็ตายครับผมพูดไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ผมก็ไปถามเขาว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาก็เล่าแบบที่ผมเล่าเนี่ยครับ และทีเนี้ยพอมันเป็นอย่างนั้นนะครับ มันไม่ใช่ผมนะครับ ที่เป็นคนพูดที่ไปแบบขอค่ารักษาครับ มันเป็นคุณบุญส่งอะครับ
ลุงเข้าใจว่าตอนเนี้ย
แล้วทีเนี้ย
ไม่
ลุงบุญส่งเขาไปขอเงินค่ารักษา200,000นะครับ แล้วผมก็พูดกับลุงว่าเอ้ยมันเยอะไปเราขอเขาก็พอดีก็พอ ผมก็ลดให้เขา100,000ครับแล้วทีเนี้ยเขาก็ยื้อสักพักอะครับเขาก็ยื้อสักพักใหญ่ๆเลยจนเพื่อนเขามาเต็มที่คอกหมูเลยครับ ซึ่ง แล้วทีเนี้ยแล้วผมถามว่าสรุปจะให้ได้ไหมผมก็ถามเขาอย่างนี้ครับ แล้วทีเนี้ย เขาอะครับเขาก็แทงน้องผมเลยแล้วก็อุ้มซึ่ง นางกวย อยู่ปะ
นางกวยน่าจะติด
พี่ตม
นะครับคนที่ชื่อตังกวยครับเขาก็โดนอุ้มแล้วน้องผมมันเพิ่งมาใหม่กันนะครับมันไม่มีบัตรประกันหรืออะไรครับ ฉลามมันหายครับ
กูขอวนแป๊บนึง มันตีกันเพราะอะไรนะ
เขามายิงผมครับลุง
แล้วทีเนี้ยมึง
ใช่แล้วผมไปคุยกับเขาเพื่อขอค่ารักษาครับ
ไม่น้องมาโดนเช็คก่อนนี่
ใช่ใช่ใช่แล้วน้องเขาก็ยื่นบัตรประชาชนให้ครับพี่
ก็มันไม่มีบัตรแก๊งในตัวนี่
ใช่ครับ
แต่มันก็ยังไม่เป็นแก๊งมึงปะวะ
เป็นนะครับ
แต่มันไม่มีบัตรแก๊งนี่
มันรอเข้าอะครับหมายถึงว่าไม่ใช่รอเข้าแต่หมายถึงว่ารอรับบัตร
ไม่มีไง
ก็รอเข้าก็เท่ากับว่ายังไม่ได้อยู่ในแก๊งนี่ ถูกไหมอะ
ไม่แต่ไม่ใช่พี่คือไอ้รอเข้าอ่ะมันไม่ใช่อยู่ในแก๊งก็จริงพี่แต่ว่า มันมีชื่อแล้วไงพี่แล้วคือทีเนี้ยมันต้องรอ
มันยังไม่มีบัตรแก๊งไงก็ถึงบอกถ้าไม่มีบัตรแก๊งแสดงว่ายังไม่ได้เข้าแก๊งต่อให้มึงรอดีเลยก็ยังไม่ได้เข้าแก๊ง
อย่างนั้นคนที่แทงอ่ะกูว่าเขาก็ไม่ผิดหรอกที่จะสงสัยว่าไอ้เหี้ยเนี่ยเอ้ย มึงเป็นคนช่วยไอ้แก๊งที่มันตีอยู่หรือเปล่า
ก็มึงแก๊งมึงมันช่วยอยู่แล้วเนี่ยพวกมึงอ่ะ
อ้าวช่วยอยู่แล้วเอ๊บลุงแรงไปอันนั้นอ่ะ
ฟังก่อนได้ไหมครับไอ้เรื่องตรงนั้นนะครับผมมีสิ่งที่อยากจะบอกมากๆเลย คือ ตอนที่มันเริ่มไปแล้วครับคือไอ้คนเนี้ยมันก็เข้าแก๊งผมพอดีแล้วผมก็พามันไปคุยอะครับ ถูกไหมครับเพราะว่ามันก็โดนมาจากข้างนอกอะแล้วผมก็ถามว่าใครเขาไปยิงมึง แล้วพอทีเนี้ย ตอนที่ผม มีวันนั้นอะวันที่เราตีกับเขาอะ ผมก็ไม่เห็น SC เลยนะ
อะไรนะขออีกทีคืออะไรวะ
วันที่เปิด story แล้วอะครับ ผมไม่เห็นฝั่งอีกฝั่งเลยนะครับ
คุยแทนกูเลยแจ็ค
แล้วพอทีเนี้ยครับ ไอ้มันจะมีวันหนึ่งที่เขามาครับแล้วเขามาเจอผมอยู่ที่หน้าเขาบ้านเดอะริปเปอร์ครับ เขาอะครับ
กูสอนให้มึงรุมคนอื่นเหรอ
ไม่ได้รุมครับ หมายถึงว่าลุงอะสอนไม่ให้รุมครับแล้ว
แต่ว่ามึงรุมใช่ไหมล่ะ
พี่ฟังก่อนสิ
ถ้ากูถามกูจะฟังเฮียอะไรกูถามมึงเนี่ยว่ามึงรุมเปล่า
ผมไม่ทำหรอกครับถ้าเขาไม่วอนนะครับ
ไม่กูถามมึงรุมไหมกูไม่ได้ถามว่าเขาวอนหรือไม่วอนมึงฟังเข้าใจปะเนี่ย
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะคือลุมครับ แต่พี่ฟังผมก่อนได้ไหมล่ะ ว่าที่ผมจะเล่าอ่ะทำไมมันถึงเกิดอย่างนั้นอ่ะ
ไม่แล้วกูสอนพวกมึงว่าอะไรกูสอนเนี่ยลุงก็สอนมึงว่าอะไรว่าอย่าลุมคนอื่นเขาใช่ไหม
แต่
ที่มึงทำอยู่มันก็คือลุมถูกไหม
ใช่ครับ แต่ที่เขา
ทำไม
ผมจะบอกว่าตอนที่อยู่หน้า
ไม่ต้องเล่าแล้วมึงฟังคำถามกูแล้วมึงตอบมาให้ได้ก็พอ กูเข้าใจหมดแล้วที่มึงเล่ามา
ก็เขาบอกให้มัดรวมมาเลยอะพี่ แล้วผมถามน้องว่าจะเอายังไง เพราะว่าผมก็ไม่คิดจะทำอยู่แล้วครับ ไม่เชื่อพี่ก็ลองถามน้องดีว่าผมให้ไปพึ่งบ้านเขาไหม
มึงทำไปแล้วนี่
มึงให้กูให้เดี๋ยวกูให้เขามาเล่าให้กูฟังไหมว่ามึงสู้กันแบบไหนอะเอาป่ะไอ้เต๋ย
เอาเปล่า
ก็คือมันคือหลังจากนั้นนะครับ ที่เขาบอกอะ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวรอเขามา
เดี๋ยว
กูจะฟังเขาเดี๋ยวเจอ
ลังเล
เดี๋ยวเจอกูตรงนั้นแหละ
มันบอกให้มัดรวมกันด้วยนะครับ
บอลเจนบอลไม่เอาบอลเจน
บอลไอ้ปงปงไว้นี่มึงอะ
คอน
พี่บอลอันนี้ที่ไปตีนี่ป่ะไอ้ตัวที่มันเป็นตู้เกมอ่ะพี่บอล
นะอันนี้ชี้นะอันนี้ชี้นะ
หนูขึ้นมา
นี่ไอ้ช้างคุยมาเนี่ยเฮียบอลอ่ะเพื่อนรักมึงอ่ะ
เดี๋ยวว่ากันหลังเรียบ
มันชี้นะ
ปงปง
อาจจะมาไม่ครบนะครับ
ไอ้ช้างเดี๋ยวหลังลี
ไปเรียนกันเยอะ
ไปตามหายตี
ครับก็เดี๋ยวคุยต่อ
ใช่ครับจะต่อยเล่นทำไมเนี่ยเข้ามาคุยต่อแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวหลังลีเข้ามาทุกคนด้วยแล้วก็เดี๋ยวไปทำงานกับตำรวจ
ใช่ใช่
พวกเรา
ไม่ตำรวจมันจะค้นหาไอ้ตีตั้งแต่ล่างแมปยันบนแมปคือจะเรียงเป็นหน้ากระดานเลย
ปูพรมไปเลย
ต้องเจอ
ปูพรมเหรอ
อาติอยู่ในเมืองแล้วตอนนี้อาติส่งข้อความมา
โอเค เรื่องบอล
โอเครู้เรื่อง
โอเคครับ
นี่ไงให้ลุงทอมติดต่อ
ยังไงทุกคนวันนี้ก็ต้องเจอตัวมันให้ได้
ได้ครับ
แล้วก็ต้องคุย
แต่ว่า
กูไปขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเฮลิคอปเตอร์อ่ะ
ใช่ครับ
ขอข้าวอีกชิ้นหนึ่งกูไปขึ้นกับพี่โนมา
เป็นหน่วยอากาศ
กูตกฮอด้วยเมื่อวานอ่ะ
ไอ้เหี้ยปงปงไปไหนละ
เหี้ยโคตรเหี้ย
เหม่อเปล่า
อะไรแบบเนี้ย
ไม่ไอ้เหี้ยบอลไอ้เหี้ยปงปงไอ้โง่
เรียบร้อยครับต้องได้เจออ่ะต้องเจอวันเนี้ย
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลูกหมาที่เขาข้างว่าตน